สวัสดีค่ะพบกับแป้งร่ำ Style แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่สมถวิล คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ที่นี่นะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะและสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้นตามแป้งร่ำมาเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดแรกที่เพื่อนๆจะต้องเข้ามาสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มหนึ่งอย่างค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปถ่ายรูปข้างในค่ะ ครั้งนี้นะคะแป้งร่ำสั่งเป็นโกโก้เย็นและขนมเค้กช็อกโกแลตค่ะ โอเคค่ะ สั่งของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ และจุดถ่ายรูปของที่นี่นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีมุมไหนบ้าง วิวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และยังมีพื้นที่สำหรับชาวเซิร์ฟเฟอร์เลยค่ะ และที่นี่นะคะยังมีพื้นที่ให้เล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่พกเซิร์ฟสเก็ตมาด้วยก็สามารถเอามาเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ และที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีหมู่บ้านฮอบบิทด้วยค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ จะเป็นยังไงน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวตามแป้งร่ำมาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปลำเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ถ่ายตรงไหนก็สวยหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้คือหมู่บ้านฮอบบิทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อยู่นั่น ไม่ต้องว่าเลย ถ้าเพื่อนๆอยากถ่ายรูปเล่นกับน้องห่านเพื่อนๆสามารถไปซื้ออาหารห่านแค่ตะกร้าละห้าสิบบาทได้นะคะสำหรับจุดหมู่บ้านฮอบบิทนะคะ จะมีสามจุดให้ถ่ายค่ะ เพื่อนๆสามารถ create และหามุมได้ตามสบายเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวต่อไปแป้งร่ำจะพาไปจุดอื่นๆอีก หลังจากที่ถ่ายรูปกันเหนื่อยแล้วเราก็สามารถมาสั่งอาหารทานได้เลยค่ะ เขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาที่นี่แป้งร่ำทิ้งที่อยู่ไว้ข้างล่างนี้แล้วค่ะ ใครที่สายถ่ายรูปต้องไม่พลาดกับที่นี่เลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมะนาว Style ด้วยนะคะ บ๊ายบาย